โอเคครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะครับผมยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องน้อง Mirage นะที่ผมเล่นได้เนี่ยโอ้โห เป็น main carry โดยเฉพาะเลยนะสำหรับผมนะ แต่ผมไม่ใช่ main Hayate นะที่ผมเล่นเนี่ยเพราะว่าตัวมันเก่งเฉยๆนะอาจจะอธิบายแบบไม่ได้ละเอียดมากนะผมแต่ จะอธิบายเท่าที่พอเข้าใจนะ โอเคเรามาดูที่ passive กันหน่อยดีกว่านะผม passive นะผมก็จะเป็นการ ชิ่ง เนี่ยผมเวลาตีจะชิ่งอย่างเดียวแต่จะไม่ชิ่งกับฮีโร่แล้วนะ เมื่อก่อนมันจะชิ่งกับฮีโร่ด้วยถ้าจำกันได้เนาะ นี่มันจะชิ่งกับแค่ creep อย่างเดียว จะตีฮีโร่มันก็จะชิ่ง creep ได้ฮะแต่ถ้าตี creep มันจะชิ่งเข้าฮีโร่ไม่ได้ ส่วน skill แรกนะผมก็จะเป็นการปาดาวกระจายออกไปอย่างนี้ เนี่ย พอตีก็จะระเบิด stack นะ ผมลืมบอกอีกอย่างหนึ่ง เรื่องของ passive นะผมถ้าตีครบ6ครั้งจะระเบิดความเสียหายจริงนะ skill ที่2นะผมก็จะเป็น skill แบบเขาเรียกว่าไง Hayate sense อะไรประมาณนี้ เวลามีศัตรูอยู่รอบๆ6เมตรนะผมมันจะแสดงสัญลักษณ์เนี่ยเดี๋ยวผมกดให้ดูเลยว่า6เมตรจริงๆเดี๋ยวแป๊บนึง เนี่ย skill 6เมตรแต่ผมมองว่ามันใกล้มากเลยนะเนี่ย
Bonds created
มันถึง6เมตรจริงๆอ่ะเนี่ย
are not easily.
ตรงนี้ยังไม่รู้เลยอ่ะตรงนี้ Hayate sense ยังไม่ขึ้นเลยอ่ะเข้าไปอีกนิด มันต้องระยะนี้ประมาณ 3-4 เมตรได้มั้งตรงนี้ประมาณ4เมตรได้มั้งผมจะจำไม่ผิดว่ะ แล้ว skill 2อีกอย่างก็จะเป็นการสไลด์อะไรประมาณนี้เนาะ skill ulti นะผม skill คุณไอบินนะ สามารถใช้ combo skill 1แล้วก็การตีธรรมดาแล้วก็กด ulti ได้ ulti นะผมจะออกมาตาม Attack Speed ของเรานะ ยิ่งเรามีความเร็วโจมตีมากขึ้นเท่าไหร่ ulti ของเราจะยิ่งออกมามากขึ้นเท่านั้นนะ โอเค ส่วน set item นะเราจะออกเป็นประมาณนี้นะ set item แรกที่ค่อนข้างที่จะจำเป็นนะผมก็คือ Feren Tooth นะอันนี้ต้องออกอยู่แล้วนะแล้วก็ Slick Sting เพิ่ม โอกาส cri แล้วก็เพิ่มความเร็วโจมตีแล้วก็เป็นเคียวงาเอ็ดเอาไว้ slow นะผมเวลา ศัตรูหนีอะไรเงี้ยเราจะได้แบบตึงๆเข้าไว้แล้วก็จ่าย skill 1ไปแล้วก็ ulti แล้วเข้าไปเลยนะผมจะได้ง่ายๆเนาะ อันต่อไปครับผมจะเป็นโอ้เคปเซนตินะผมก็จะเป็นดาบ cri นะ อันนี้ค่อนข้างแรงนะผมถ้าเราได้ item ชิ้นนี้เมื่อไหร่แล้วก็บันเทิงฮะ แล้วชิ้นสุดท้ายเอาไว้ save ชีวิตนะผมเป็นเกาะเกิดแล้วเราก็ซื้อเคียวทิ้งไว้อะไรประมาณนี้เนาะ ประมาณนี้ ส่วนการ combo นะผมให้ปา skill 1ไว้ก่อนนะผมแล้วก็ตี1ตี2ตีประมาณสัก 3-4 ทีก็ได้นะเนี่ยนะผมแล้วก็ Holy Summoner ของเราจะทำงาน โอเคประมาณนี้ จริงๆเราใช้ skill 1ไปก่อนก็ได้นะผมแล้วก็ตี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 แล้วก็กด ulti ฮะ ประมาณนี้นะผม เวลาเราใช้ skill หนึ่งเราอย่าเพิ่งรีบ ulti นะผมให้ตี ถ้าตีได้นะ ถ้าจำเป็นต้องตีได้นะ ตีสักพักนึงก่อนนะ ตีสัก1 2 3 4แล้วค่อย ulti นะผม มันจะ รีดประสิทธิภาพของ ulti Hayate ได้มากที่สุดนะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูพลังแฝงกันหน่อยดีกว่า ว่าพลังแฝงเนี่ยเราใช้อะไรกันบ้างนะขออภัยด้วยนะผมสำหรับ เสียงที่ไม่ค่อยจะมีแรงของผมนะ โอเคครับผม พลังแฝงก็จะตามนี้นะ พลังแฝงสีเหลืองนะผมอันนี้เราจะเน้นเป็นทางด้านของสร้างความเสียหายเพิ่มขึ้นนะ แล้วก็เป็นทางด้านของเจาะเกราะเวทนะ นี่แล้วก็เป็นทางด้านของ Holy Summoner นะครับผม มันก็จะยิงจิ้ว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 ออกมานะผม เมื่อเรายิงครบ 3 ครั้งเนาะ แล้วนี่ก็จะเป็น Recovery Plus นะครับผม ถ้าใครไม่ชอบนะ ถ้าไม่ชอบ Recovery Plus สามารถใช้ ลด cooldown skill Challenger ได้นะผม เราจะได้ ulti เราจะได้ flicker บ่อยๆเนาะ แต่ผมจะใช้นี่แล้วกันนะครับผม เพื่อบางจังหวะที่ ใกล้ตายแล้วเด้งเลือดขึ้นมาทันทีนะ ส่วนนี้ก็จะเป็น สังหาร creep นะผม minion kill จะทำให้เรา ยืนเลนได้ค่อนข้างจะ รวยนะผมไม่จนจนเกินไปนะ โอเค ส่วน rune นะ เนี่ยผมเราจะใช้เป็นอันนี้นะ อันนี้เราจะใส่เป็นสีแดงเราจะใส่เป็น Awake 10 เม็ดแล้วก็ Dragon Claw 10 เม็ดแล้วก็ Spirit 10 เม็ดนะ อย่างที่ผมบอกไปนะผมว่ายิ่งตีเร็วยิ่งดีนะ โอเค ก็ประมาณนี้นะผมสำหรับการสอน Hayate ในครั้งนี้นะผมเป็นยังไงกันบ้างครับผมสำหรับคลิปนี้เนาะถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ผมด้วยนะครับผมที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆต่อไป ส่วนสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ แล้วเจอกันใหม่ เนอะ